ทางด่วนในประเทศลาว ที่เป็นทางสัญจรไปมาหาสู่กัน คือทางด่วนเวียงจันทน์จากวังเวียง เป็นระยะทาง หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร เมื่อก่อนต้องใช้เวลาเดินทาง สี่ ชั่วโมง ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ขับได้เพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร สัมปทานโดยสัญชาติจีน เก้าสิบเก้า ปีก็ว่าไป ทางด่วนสำหรับประชาชนในการประกอบอาชีพ ประชาชนมีทางด่วนในการประกอบอาชีพยุคใหม่นี่ ก็คือจบ มเจ็ด แล้วก็ไปทำงานเลย มาทำงานที่ประเทศไทย จบ มเจ็ด อาจจะยังไม่ถึง สิบแปด นะ อายุไม่ถึง สิบแปด ก็เอาเป็นเด็กฝึกงานก็ได้ อย่างน้อยก็ทำงานปุ๊บก็ได้เงินเดือนปั๊บ เดือนแรกก็จ่ายเงินเลย เจ็ดแปดพันละเป็นอย่างน้อย พอผ่านงานไปอายุครบก็หลักหมื่นนะ รายได้ มีส่งบ้านนำเข้าประเทศ อย่างน้อยก็คนละสองสามพันแหละ ส่งกลับบ้านนะ นี่ก็คือทางด่วนทางหนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนการศึกษาแล้ว เพราะการศึกษาปริญญาตรีในประเทศลาวมันไม่ตอบโจทย์กับการทำงาน วุฒิการศึกษา อืม มันก็ดีอยู่หรอก วุฒิการศึกษานะ ความรู้นะ มันก็ดี แต่มันก็ต้องได้ทำงานนะ ได้เงินเดือนที่สูงพอจะคุ้มค่า ค่าส่งเล่าเรียนนะ ทีนี้ชาวบ้านตาดำๆเนี่ยรู้แล้วว่าจบปริญญาตรีไม่คุ้ม ขายไร่ขายนาส่งลูกไม่คุ้ม อย่างนั้นก็ไม่คุ้ม สู้จบ มเจ็ด แล้วมาทำงานเลยดีกว่า ถ้าจบ มเจ็ด มาทำงานสักสี่ปีเนี่ยนะ เงินเดือนแล้วหมื่นกว่าบาทแล้ว ช่วงที่ทั้งฝึกงานทั้งอะไรนี่ หมื่นกว่าแล้ว แล้วถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันนะจบปริญญาตรี ถ้าไปทำงานในประเทศลาวนะ ได้อยู่หรอก สามพัน ห้าพัน อย่างเก่งนะ แล้วมันไม่พอใช้ได้เงิน สามพัน ห้าพัน เนี่ย แค่ตัวเองเลี้ยงตัวเองยังไม่คุ้ม ตกลงแล้วเขาก็เลยไปทางด่วนกัน ทีนี้ทางด่วนของเจ้านายล่ะ เห็นว่าคนมันทำพาสปอร์ตมาก เอ้ย เปิดทางด่วนด้วย เจ้านายสัมปทานเอง สัมปทานชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ ทางด่วนสายนี้ จากปกติ ถ้าไปทำพาสปอร์ตเนี่ยใช้เวลาสามเดือน ห้าเดือน ค่าใช้จ่ายก็พันกว่าบาท แต่เวลาเนี่ย สามเดือนห้าเดือนนะถึงจะได้พาสปอร์ตเล่มหนึ่งนะ เจ้านายเขาก็เลยหัวดี สัมปทานเลย ทางด่วน มีค่าใช้จ่ายห้าพันเจ็ดพัน สามวันห้าวันก็ได้ ด่วน อืม เจ้านายเขาสัมปทานให้แล้วเปิดทางด่วนให้สะดวกสบายมาก เออ นี่ก็คือเจ้านายของเรา เปิดทางด่วนไม่ต้องลงทุนอะไรเลย คนเราก็ก้มหน้าก้มตา หาเงินมาเข้าทางด่วน เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ยังไงก็ได้มาทำงานเมืองไทยก็ได้ใช้คืนค่าพาสปอร์ต เจ็ดพัน ถือซะว่าเดือนหนึ่ง ค่าพาสปอร์ต ก็เลยตกลง ทำไปไม่มีการต่อสู้ไม่มีการต่อต้านใดๆทั้งสิ้น ใครอยากเข้าทางด่วนก็เข้าใครไม่อยากเข้าก็ไปทางปกติ ยืนคอยกันอยู่หน้าตึก เป็นร้อยๆคนนะวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำหรอก ต้องมีคิวมีการซื้อคิวอีกต่างหาก ลำบากมาก การขูดรีดในประเทศลาวไม่ใช่ว่าขูดรีดแต่นักท่องเที่ยวนะ นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเขามีทางเลือกเขารู้แล้ว ว่าไปก็ถูกขูดรีดเขาก็เลยไม่ไปกัน แต่คนลาวเนี่ยถึงจะถูกขูดรีดยังไงก็ต้องมานะทำงานประเทศไทย เพราะมันเป็นทางออก ที่เขาจะอยู่รอด เงินเดือน สามพัน ห้าพัน อยู่ในประเทศลาวเนี่ยมันไม่คุ้มกิน ไม่ได้ส่งบ้านส่งใครหรอก ไปเช่าบ้าน ก็ยังต้อง เช่า ความปลอดภัยของกองหลอนอีก มีสองต่อ อืม อืมแต่ที่ลาวก็เป็นกันอย่างนั้น แล้วก็จะเป็นไปชั่วลูกชั่วหลาน ตราบใด ที่การปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ นะ แต่ชื่อนะชื่อ ประชาธิปไตยนะ เมื่อก่อนลาวก็ลาวเฉยๆนะ ลาวเฉยๆลาว ที่ไม่มีคำว่าประชาธิปไตยนำหน้านะ แต่พอมีคำประชาธิปไตยนำหน้ามันเป็นคอมมิวนิสต์นะ มันมีแต่ชื่อนะชื่อว่าประชาธิปไตย นำหน้า ต้องพูดเท่ๆว่าสปปลาว สปปลาว โปรโมทอย่างมากเลยต้องเรียกสปป รู้สึกว่ามันเท่ ถ้าพูดลาวเฉยๆนี่ไม่เท่ แต่จริงๆแล้วพูดลาวเฉยๆเนี่ย เมื่อสี่สิบห้าสิบปีก่อน มันดีกว่านี้ มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆนะ คนลาวก็ก้มหน้าก้มตาต่อไป เพราะว่าคนที่ต่อสู้ออกนอกประเทศไปหมดแล้ว ไปพูดอยู่นอกประเทศ คนอยู่ในประเทศพูดกันไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นประชาธิปไตย โอเคเข้าใจกันนะ จะให้คนไทยเขากลับขึ้นไปเที่ยวเนี่ย คงจะยากแล้วล่ะ สปป.ลาว ถ้าลาวเฉยๆเนี่ย น่าไป ถ้าสปป.เนี่ยเดี๋ยวนี้รู้แล้วว่ามันไม่น่าไป นะ อย่ามาเรียกร้องหรือขอร้องอะไรกันเลย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องนะที่จะมาขอร้อง ให้ไปเที่ยวเนี่ย คนมันต้องฮึกเหิม ต้องรู้สึก สนุกสนาน ต้องรู้สึกในใจเอาไว้เลยว่า เอ้ย ไปเที่ยวมันต้องสนุกสิวะ ไม่ใช่ไปแล้วไปถูกข่มขู่ ไปถูกขูดรีด ไปนอนพักบ้านเมียยังเสียเงินเป็นหมื่นนี่ ใครก็อยากไปวะ กูอยากรู้ เพราะเขารู้ว่ามีแต่คนไม่อยากไปตัว มีแต่เขาจะย้ายเมียมาอยู่เมืองไทยดีกว่า จะไปอยู่ทำไมล่ะ ประเทศลาวน่ะ เออ ย้ายทั้งพ่อตาแม่ยายมาเลยก็ได้ ประเทศไทยน่ะโอเค เขาให้อยู่ เจ็บไข้ได้ป่วยก็มารักษา อยู่ในประเทศไทย นะ มันจะเป็นแบบนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานนั่นแหละ ประเทศลาวนะ เพราะว่าไอ้พวกเจ้านายกับชาวบ้านเนี่ยมัน มันห่างกันมาก มัน ความสัมพันธ์มันห่างกันมาก เจ้านายมันก็รักษาแต่อำนาจ ชาวบ้านก็ต้องดิ้นรนทำมาหากิน อืม ช่วยตัวเองได้ยังไงก็ต้องช่วย นะ เอ้า มาทำงานประเทศไทยขอให้อย่าทำผิดกฎหมายก็แล้วกัน มันเป็นยามมาเป็นรปภ ผิดกฎหมายอยู่ แต่ก็เลี่ยงๆเอา เจ้านายมึงบอกว่ามันไม่มีเกียรติ แต่เงินเดือนมึงน่ะสูงกว่านายพลนะเว้ย รปภไทยน่ะ โอเค